กราบสวัสดีครับ มาแล้วครับ ห่างหายไปนานครับ ฝนตกน้ำมากมากครับ บ่ได้ไปฮอดหว่านแหถ่ายคลิป ยันยายเฒ่าก็มาเสียครับ ก็เลยต้องได้หยุดชะงักครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นถ้ามีว่างๆ เดี๋ยวพาไปหว่านแหครับ จัดไปพี่น้อง มื้อนี้มาขั่วไก่ใส่พริกแกงใต้นะครับ เพื่อนอามเอามาฝาก ขอบคุณมากๆ นะเพื่อนอาม จัดไปติดตามนำกัน ขั่วไก่ใส่พริกแกงใต้กับบักแข้งครับ นี่ อันนี้บักแข้ง ไก่ โหระพาครับผม หน่อไม้ส้มครับ นี่กะทิกำลังแตก เดี๋ยวกะทิแตกผ่านกันเฮา นี่ครับพริกแกงใต้ทันได้แตกอยู่ พริกแกงมันแตก หอมๆ กับหัวกะทิครับ นี่หัวกะทิหอมๆ ครับ เมื่อเดือดเอาไก่ลงมาเนี่ย สุดยอดครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้อง เอาครับพี่น้อง หอมกลิ่นกะทิครับ เดี๋ยวให้เดือด ให้หัวกะทิแตกก่อน หอมนะครับ ไก่ลงไปครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพด้วยครับพี่น้อง แกม ขั่วครับ ขั่ว หัวกะทิกับพริกแกงใต้เข้ากันปานหยังครับพี่น้อง กินราดกับข้าวสวยหอมๆ ครับพี่น้อง ฮ้อนๆ เดี๋ยวรอเดือด
โอ้ย น้ำสดกระตุกมาเรียนก็ไปไหน บ้าน
น้ำโชคตักน้ำให้พ่อแน่
ครับ
แก้วสีเขียวใหญ่นั่น เต็มแก้ว
ครับ เต็มแก้วครับ มันหนักนิดนึง
ขอบคุณครับ ไป ไป
น้ำ น้ำครับ
ไม่เป็นไร มานี่ มานี่ กราบสวัสดีครับกันแล้ว
กราบสวัสดีครับ
มื้อนี้ลูกครัวอีสานนำโชคได้หยังกินครับ
ได้แกงหน่อไม้ครับ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ ไปลุยกันเลย
ไปลุยกันเลย บ๊ายบาย เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวให้มันเดือดนะครับ เดี๋ยวใส่หน่อไม้ส้ม ครับผมพี่น้อง มันก็ได้เดือดแล้ว เฮาก็เติมน้ำครับ อย่าให้มันข้นหลาย หัวกะทิเหนียว คนครับบัดนี้ นั่น ขลุกขลิกครับ ขลุกขลิก ตามด้วยหน่อไม้ดองครับ ลงไป ถ้ามันเดือดมันก็สิพอดีครับพี่น้อง ใส่ขวดเดียวพอ ใส่หลายมันบ่หมด เพราะว่ามื้ออื่นวันหยุดครับ มื้ออื่นวันหยุด เฮาหาหว่านแหกินลาบปลาครับ นั่น คนแล้วเข้ากันปานหยัง พี่น้อง ตามด้วยมะเขือพวงครับผม กับบักพริก ลงไปพี่น้อง รอเดือดอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย <coughs> คนครับ คน โอ้ย สุดยอดครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาน้ำมาเติมอีกก่อน มันส่งเป็นหนืดๆ อยู่ครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง ก็ได้เริ่มเดือดแล้ว เฮาก็มาทำการปรุงครับ คันแกงพะแนงจั่งซี้ เฮาใส่เกลือนะครับ อย่าไปใส่น้ำปลา ใส่ปลาแดก มันบ่เข้ากันครับ เฮาเฮ็ดอาหารไทยครับ อาหารภาคกลางบวกใต้นะครับ แต่เหลียวเบิ่งแล้วมันก็เป็นอาหารใต้แหละครับ เพราะว่าใต้นี่เพิ่นมักกะทิอยู่แล้ว เอา ใส่เกลือแล้วนะครับ ขาดบ่ได้น้ำตาลครับ ให้มันออกเค็มหวานๆ นัวๆ นะครับ ไปเลย 1 ช้อนโต๊ะ เบิ่งปริมาณที่ว่าเจ้าของเฮ็ดนำเด้อ บ่แม่นเฮ็ดน้อย ใส่ 1 ช้อนโต๊ะก็เข้าละซองเลยครับ เข้าละซองทันทีเลย ผงชูรส 1 ช้อนชา เอา คนครับ คน รอสุกครับ รอสุก มันสุกแล้วล่ะ มันเดือด แล้วก็โหระพาลงเท่านั้นนะครับ แต่ซิมก่อนนะ เดี๋ยวสักหน่อยครับ คือเอาหน่อไม้ใส่อีกบ่ หน่อยเนาะ เดี๋ยวผมไปเอาหน่อไม้มาใส่อีกก่อนครับพี่น้อง ครับพี่น้อง หน่อไม้ก็ได้สุกแล้วครับ
ทางชัยภูมิน้ำท่วมบ่
บ่ บ่ทันได้ท่วม
สิได้โทรบอกว่ามันมามื้อแลง มันสิบ่รู้จักทาง มันสิมาทางนี้ มันสิเข้ามันจะ มันมาทาง
โอ้ GPS เขามีบอกมาโลด ชัยภูมิมันน่ะ ปากซอง เอ้ย ปากซองปะนะ อิหยัง เออ เอาโหระพาลงครับพี่น้อง มันอยู่มานอนพี้ติ
บ่ มันมาฮอดนี่มื้อเช้าแล้วมันก็สิไปต่อ
เออ
หาแม่มัน
ส่ำนั้นล่ะ พอดีละ แกงพะแนงเนื้อ มันกินข้าวเช้าก่อนจั่งค่อยไป สุดยอดครับพี่น้อง โอ้ย มันเดินทางคราวเดียวล่ะ
มันสินอนพักมานำน้ำตา มันกลับรถจัง
อย่าไปยากกับเขาเถาะ เขาขี่รถเขาฮู้ เขาเบิ่งคราวเดียวเขาฮู้แล้ว คันมีคนอื่นบอกอะ เขายังไปบ่เป็น เอาครับพี่น้องกินข้าว ตักใส่ถ้วยก่อนพี่น้องบัดนี้ ครับผม อาหารวันนี้ก็ อิหยังก็ พะแนงไก่ครับ ใส่หน่อไม้ดอง ปิ้งปลาอีแม่ครับ ปิ้งปลา ปิ้งปลาอีแม่ครับ เราลืมไปเบิ่งครับ เบิ่งเด้อ เฮากินทางในเอาครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เราลืมข้าวครับ โอ้ย แต่ว่าไข่เต็มท้องเลย ส้มผักเสี้ยนครับ ขาดบ่ได้ครับ กินกับใบชะพลู อันนี้ของฝากจากปัตตานี แม่นบ่ อิหยังก็วะ คนปัตตานี ที่อำไป อิหยังก็ เจ้าไข่ เจ้าไข่ครับ นี่ครับ กุ้งย่างดีครับ หอม สู่ นี่ครับ อิหยังอะ สะตอ สะตออีสานครับ สะตออีสาน ผักเกษตรบ้านเฮาครับ ลาบกุ้งครับ ลาบกุ้งหมก สุดยอดครับ กินกับผักแพวครับ ขาดบ่ได้ เอา ก็บ่มีหยังครับ ก็สิบ่ได้กินให้เบิ่งครับ ฟ้าวครับ เดี๋ยวสิไปหว่านแหครับพี่น้อง เอาแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ลูกในบ้าน ลูกในบ้าน หว่านในสวน หัวก็หัดเฮ็ด สวัสดีครับ